เม,กกม,มะนะ่ส่งค่าเม่ส่งปีพี่น้องเอ้กเอ้เซโปปันแห้งเขาใส่หม่อหอมกโก้กูโก้กุดิกุตั้งตะมดตั้งแสงคันอ๋อในตอนในที่อ่อนปีพี่น้องห้าค้ามาถอมต้วยเงาลายที่ตั้งปอดแหลนลิ้นไตไทยอีกหนึ่งค่ะออกค้าในวันเมือนในในคันอ๋ก็มีโจรในขณะเขาโจรตีแสงคัมหันคัมตีหนึ่งไรกว่าคัมหนึ่งปากสิบสี่หวัดว่าจาักหนังไหนคะ่ะวันเมือนในกัมเหลียวคันอ๋วันที่เส้าฮกเหลินทนที่ฮกปีสองแหงเส้าเอ็ด เข้าย่ําไว้วัน3:30นในคาเจ้าหน้าที่ห้องปริศมึงเก้งหายและรับแจ้งว่ามีโจรค่ะเนาะเอากองเอากองยื้อที่ในห่านเหี่ยวก็เข้าโจรเอาห่านค้ําตี1อันมีอยู่ดี อันมีอยู่ดีเซนตั้งพหนโยธินสายเก่านะคะมึงจะวิง่งเมืองเจดอนเก่งไห้ว่าจังไหนคะเนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาฮอดแพีวกว่าที่นี่ปึ้นตียาวในจึงและก็ครบทบหันกนเหตุการณ์ที่หันค่ํานั้นก็ตกอกตกใจเสียกครบทบหมอกลดนีองตั้งันที่เจ้าหน้าที่เขานคะเพราะว่าเลยต้องถามยาวไหน ก็เลยฮู้ว่าเมื่อแต่ๆมันได้มีก้นห้สองก่อในข่าวนะข่าวมาดีในแสงคํานั้นเสียก็ยื้อกอง1นึ่งกำในข่ายยือกอง1นึ่งกำในค่ะแทงกองซ้ําเข้ากว่าเอาคําตีอันไว้ตีจอมในหานในหังเฮ็ดจังเหล่านั้นค่ะนะเนาะไรงกว่าค่ํา1ปาก14บสีวัตในค่ะเป็นค่ําหางเคิงในข่ะเพราะว่ามันนับสอนเป็นเงินเนี่ยจึงก็ได้ตกอยู่หมอก3.1ล้านในค่ะเนาะก็ได้เรียกว่า3ามล้านหนึ่งแมกันนานในข่าอ ว้นั่นไหนก้นตั้งสองก้นในกอนเลยขี่รถเครื่องอันกึไว้อําปปอจาไก่ตีหัน่นยานไก่หมอกซาวเม็ดนั่นเหีขับไปออกกว่าวาจังหนังในขะฮ้อรถไปออกกว่าวาในคะเนอขาตั้ง่ายเจ้านาติเขาก็ด้ว,วยในกองซีซีทีวีเซลและเดืยวจ้อมหาโตเจอเขาปั่นตัวต่ำกว่าจอมหนังปักเปิงหม่มีหวานเมืองมีนั่นวาจังหนังในใน่ะออ ออค่ะแนกก็เป็นปอดอ่อนตอนหนึ่งค่ะนาะเกี่ยวกับเลยลองหันคำว่าจังหนังแนเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นตีเก้งให้นาะเกีงให้เนี่ยก็เป็นแลนลินอันติดจับกันตั้งตีเมืองใต้วาจังหนังแนเนี่ยค่ะพี่น้องค,ค่ะเพราะว่าเฮ้าคามาด้วยมือเรียวนาะยิงเ,งเ 19. ล,ล,ลตงเ่ตั้งเป็นโควิด19เกล่ามแพมาเสีหลายตีหลายตั้งหนตั้งเป็นโควิด -19 เก้าในฝ่ายหนึ่งก็มันเป็นตั้งเป็นตีอันลีโกยูเย่าในะคะนะเสียวแล เสเหยาแลแหนอันไรฮับพรตุ่มยอดมันก็ก้นตกตงานจังไก็เตนํามาค่ะเนาะก้นมีการมีงานก่อนนํามากํานันหลนลก้นจนจังไก็เตจังเหลิงนํามานค่ะนะอันนี้เป็นที่เมืองไทยนค่ะเนาะตอนหนังเมืองไทยในมันก็มีปักเปงค่ะเามีเอ็ฮเจ้านาีเต็มๆทวนๆนก็ก้นลก้นจนจังไก็ยังตึกมีอยู่นั้นค่ะนะกํานันและอนเตมาอบรัค่ะในนค่ะในตอนเหมือนในวันมือในก็ค่ให้พี่น้อเฮาค่ะฮู้ว่าเงาลาย ต่างวันต่างเม e ืองก็เป็นไว้จังในอยู่ในนั้นขนาดเนาะอําใจว่ดตีเมืองใต้ตีในเมืองเขาก้อยที่อันมีรองหลักรองโจนในแหละเจังใหนคอขนเนาะขะค้อมมออันนี้กอเข้าเลยปีแม่ที้องการข่าวเกียงใหม่ออกไว้ในค่ะออเมื่อเลี้ยวในค่ะเนาะเข้าคาเคลื่อนไหวมากด้วยที่เมืองใต้ค่ะตีในเมืองใต้เนี่ยก็จังหนองว่าขนาดลายตีหลายตั้งในก้นหลักก้นโจนก็หลืงําได้แต่ค่ะเนาะอว่าทเ่เป็นตั้งเมืองใต้ปอจานขนาดปอจานว่าเมืองใต้ปอของ ปอดออกจังได๋แค่ว่าหลายตีหลายตั้งยาวใครอยู่เนาะมีข่าวงาวออกมาจํานังในตอนการข่าวที่นคาใกล้เอามาอบันนี่กันนั่นค่ะนะอําว่าตเปนไปโจรเอาเงินค้ําจอมตาจอมตางอําว่าตโจรลักเอาอันในวันลักขนาดลักเอารถเครื่องลักเอาอของอกาานจังค่ะเนาะมาปอกนค้ําจังาโจรจังก็มีนค่ะงาวหลายมือแล้วน หลายปลาหลายฝ่ายค่ะเนาะตั้งเป็นเฮการบ้านการเมืองซีเน่ก็นันแลย้อวย่นไฮปิณหะค่ะอยู่ที่เรตั้งไรเนี่ยก็ฟังไว้ในแค่ิเหลือเสไว้ฟังในคณะข่ายื่นจมกูกก็ค่ะเอาย้อนให้พี่นาา้องค่ะอยู่รีกินวางในรถเพ่กันเสกัมค่ะเนาะงม่สงค่ะ